This video was brought to you by Better Planner, Kempower, Marcus Biel and Stormberg. Good morning. อันนี้เราก็ได้พักที่นี่นะที่โรงแรม Fru Haugen Hotel แล้วก็ผมก็แนะนำนะมาที่นี่ถ้ามากับรถไฟฟ้า เพราะว่าที่นี่มันมีoption ที่ชาร์จหลายอย่าง ถ้าที่ชาร์จที่แรกไม่ว่างก็ยังมีที่อื่นที่เราชาร์จได้ใกล้ๆนี่แล้วถ้ามีเทสลาโดยเฉพาะถ้ามีเทสลาก็มี Supercharger แล้วก็ห้องที่นี่มันก็เงียบเนี่ยนะเขาทำมันไม่ได้เก่าแล้วเนี่ยสไตล์เนี่ยถ้าต้องใช้หรือว่าต้องจองห้องที่มันเกรดสูงกันนิดหน่อย ประมาณ 7,000 บาทต่อคืนนั่นนะก็จะได้ที่กว้างดีแล้วก็เงียบแล้วก็เห็นเนี่ยวิวทะเลโหดีมากเลย ตื่นมาเราตื่นมาเปิดม่านก็เห็นวิวอย่างนี้เลย สวยดีวุชโอ้เห็นวิวภูเขานะเนี่ย บนภูเขายังมีหิมะนิดหน่อยเงียบดี โอเค แล้วก็วันนี้นะ plan คือเราจะขับ ก็ต้องใช้เวลานานหน่อย วันนี้จะขับไปถึงทรุมสเลย เพราะว่าถ้าเราจะ plan อีกแบบหนึ่งว่า จะนอน2คืนก่อนไปถึงทรุมเสมันก็ไม่รู้จะไปพักที่ไหน เพราะว่าใต้จากนี้นะ มันไม่ค่อยมีอะไรเลย ก็ต้องเป็นเมื่อวานที่เราไปกินข้าวที่ร้านอาหารนะมันเขาก็จะมีที่พักนะแต่ว่ามันก็ยังไงดีอะมันไม่ค่อยโอเค <laughs> ที่นั่นนะก็ถ้ามันก็เดินทางไกลหน่อย2วันแรกแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ chill เราจะ chill ตั้ง4คืนแล้วนะที่ทรุมเสกว่าเราจะไปที่อื่น แล้วก็ตอนเราไปที่อื่นนี่เราก็จะไม่ขับไกล บางวันนี่ไม่ต้องชาร์จเลยนะ <laughs> แค่ขับไปอีกที่หนึ่งไปขับไปเมืองนะประมาณนั้นนะครับสบายสบายดีนะ เรามาถึงเฟลสเกอร์นะ แล้วก็กำลังชาร์จ แล้วก็ที่นี่ก็ดีเพราะมันมีที่ล้างกระจกนะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำก็เหมือนทุกที ชาร์จล้างกระจกเข้าห้องน้ำ <laughs> คิดว่าเรายังไม่หิวนะ วันนี้นี่อากาศดี เมื่อวานนี่ฝนตกทั้งวันเลย เมื่อวานผมหาว่า high season มันเริ่มแล้วนะ ที่จริงมันไม่ได้เริ่มเต็มนะ มันคงจะเริ่มประมาณ เดือนกรกฎานะตอนนี้ก็ยังเงียบนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันเริ่มมีรถ เขาเรียกอะไรอะ RV รถที่มันเป็นบ้านนะอันนั้นนะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ แต่ว่าโอเคแล้ววันนี้เราก็ โดนอากาศดีหน่อย เมื่อวานนี่ฝนตกทั้งวันเลย ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะเนี่ยมันเป็นชื่อเฟลสเกนะก็ มีปั๊มน้ำมันมีอะไรนิดหน่อย แต่ว่าเราก็ไม่ใช่จะอยู่นี่หรอก เราจะไป และแค่จอดนี่มาชาร์จเนี่ย 50 กิโลวัตต์ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น 50 กิโลวัตต์ นอกจากถ้าเรามีเทสลานั้นมันจะเป็น supercharger แล้วก็เดี๋ยวเราคงจะขับไปอีกสัก คงจะขับไปอีกเกือบ2 ชั่วโมงนะ ไปที่ร้านอาหาร จะไปถึงนั่นประมาณ4โมงครึ่ง แต่ว่าโอ้ รถนี่มันบอกว่ามันหาว่าถนนนี่ปิดนะอุโมงค์หรือว่าถนนปิด ฮะ เราก็ต้องอ้อมไปนี่เดี๋ยวเราจะเช็คแอปอีกที่หนึ่งนะว่ามันใช่ไหมอ่ะ นั่นนะเราก็จะไป จอดที่โน่นมั้ง127 กิโลเมตร แต่ว่าถนนนี้นะ <laughs> ต้องขับช้าหน่อยถนนไม่ค่อยดี แล้วก็มีภูเขานักเนี่ย โอเคเรามาถึงฮอมเลยนะอินฮอไปแล้วก็ มีที่จอดสองอันก็เข้าห้องน้ำ แล้วก็ตอนนี้4 โมงแล้วนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าที่นี่มันมีร้านอาหารนะ โรงแรมดูก่อนว่าจะกินที่นี่ไหมหรือว่าจะกินที่อื่น แต่ว่ายังไงเราก็เข้าห้องน้ำ แล้วก็ตอนนี้นะเราก็ต้องนั่งเรือข้ามไปเนี่ยมันมีสองทางนะ ถ้าเราไปตรงไปทางเหนือเนี่ยนะอันนี้ มันจะออก6 โมงนู่น แล้วก็ใช้เวลาแค่ 45 นาทีไปนะนี่แต่ว่าจากนี่นะอันนี้ข้ามไปอีกที่หนึ่งอันนี้อีก 20 นาทีมันจะออก แล้วก็ ระหว่างรอเราก็รอที่นี่ก็ได้แล้วก็ชาร์จหน่อยแต่ว่าอีก สัก1 นาทีเราก็จะไปแล้วนะ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินข้าวที่ไหน ผมก็ถามโทรไปถามหรือว่าโทรไป หาร้านอาหารที่นอร์วิกแต่ว่าเขาไม่ตอบก็ไม่รู้นะว่ามันเปิดมานี่ไหม ก็ดูก่อนอาจจะโทรอีกทีหนึ่งตอนอยู่บนเรือมั้ง เรามาถึงนอร์วิกนะ แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีแต่ 50 กิโลวัตต์ fast charger อันนี้นะที่นอร์วิกนะมันเป็น ร้านขายรถนะSveven Auto อันนี้เขาตั้ง fast charger ที่เป็น 150 กิโลวัตต์ แล้วก็แปลว่า แถวนี้นะไม่มี high power charger high power charger นี่เขานับว่ามันจะเป็น 150 กิโลวัตต์หรือว่าเร็วกว่านั้นนะอันนี้อันเดียวนะ150 กิโลวัตต์ <laughs> เนี่ยแล้วก็ ตอนเรามานะมี Taycan คันหนึ่งกำลังชาร์จแล้วก็ผมก็เสียบชาร์จเหมือนกันแล้ว เครื่องนี้โอเคมันเสียงดังนะมันจะไม่ไปใกล้ไป มันคงจะเป็น 150 แต่ว่ามันเป็น2คูณ75 ถ้า 2 คันชาร์จพร้อมกันก็ได้คนละ 75 กิโลวัตต์แค่นั้นอ่ะ แล้ว ตอนแรกนี่แล้วก็ตอนเขาถอด ไม่หยุดชาร์จแล้ว ผมก็ได้ 88 กิโลวัตต์แล้วตอนนี้ไม่รู้มันไปถึงไหนแล้ววะ 88 นี่มากสุดนะ ถ้าเทียบกับที่อื่นมันจะเป็นประมาณ 45 กิโลวัตต์แค่นั้นนะ ตอนนี้มันลดลงถึง 69 กิโลวัตต์ แล้วก็ ปัญหาก็คือ เราจะทำยังไง เพราะว่าที่ผ่านมานะเนี่ยใช่จะให้ดูนะ อันนี้ก็มี Circle K นะใกล้เนี่ย แต่ว่าที่ Norway นะ Circle K มันจะเป็น ฟาสต์ฟู้ดเบอร์เกอร์ไส้กรอก ขนมปังอะไร แค่นั้นแหละถ้าเราจะกินซูชิหรือว่ากินอาหาร Thai หรือว่าอาหารอิตาเลียนอะไรนะ มันต้องไปในเมือง แล้วถ้าไปในเมือง แล้วก็ไม่มีโอกาสชาร์จระหว่างกินข้าว ออสโลอาจจะมีแต่ว่าที่นี่ ไม่ค่อยมีเลย <laughs> ก็ เราก็ต้องเลือกแล้วก็ เราก็เลือกที่จะต้องชาร์จที่นี่ก่อน แต่ว่าจะชาร์จนานแค่ไหน ก็คงจะชาร์จอีกนิดหน่อยมั้ง แล้วก็เราก็ค่อยไปกินข้าว แต่ว่าก็ไม่ได้ มีโอกาสชาร์จระหว่างกินข้าว แค่นั้นอันนี้มันก็ยุ่งยากนิดหน่อยนะ แต่ว่าที่จริงถ้าเราไม่ต้องรีบก็ได้ แต่ว่า มันใช้เวลาหน่อย วันนี้แล้วเราก็จะไปถึงโรงแรมประมาณเที่ยงคืนเลย แต่ว่าเราอาจจะเห็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนอย่างนี้นะ แล้วก็นี้นะ มีปัญมันข้อเสียของID4 นะคือ ทุกครั้งนะตอนผมออกจากรถนะ เครื่องมันจะดับเลย แอร์ก็ดับทุกอย่างนับดับหมด แล้วก็ <laughs> มันจะร้อนเนี่ยนี่ฮะมันแดดส่องใส่ แล้วก็ แต่ว่าถ้าเรากดอันนี้นะ heat now หรือว่า มันจะเปิดแอร์เย็นหรือว่าร้อนแล้วแต่อุณหภูมิอะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ได้เย็นพอนะ ไม่ได้ร้อนพอนะเนี่ย แล้วก็ ผมก็ส่วนใหญ่ก็กุญแจนี่มันจะอยู่ในกระเป๋าอะผมก็ลืมออกไปปุ๊บ ดับหมดเลย แอร์มันร้อนใช่ไหม นั่นน่ะก็ เนี่ยแต่ว่าถ้าผมพยายามจะจำได้ เอานี่ไว้นี่ แล้วก็เหยียบย่ำเบรก แล้วก็ต้อง คาดเข็มขัดไว้อย่างนี้ เนี่ยมันแปลกๆนะเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้นะ เราเข้าออกอะไร แอร์มันก็ยัง ทำงานอยู่ แต่ว่าถ้าเรามีเทสลาหรือว่าถ้าเราได้กุญแจสองอัน มันก็อาจจะดีกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็น press car เราก็ได้ยืมกุญแจอันเดียว <laughs> ถ้าเป็นเทสลานี่ผมก็จะใช้ dog mode หรือว่า แอมก็มีโทรศัพท์แล้วก็มี กุญแจมันก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็ไม่ดับมันนี่ก็อ๋อ แต่ว่านอกจากนั้นนี่รถนี่สบายกว้างดี แล้วก็มี ที่นวดเลย แมวนวด รถเปื้อนแล้วเนี่ย แต่เราคงต้องล้างตอนไปถึงทรุมสนะ แต่ว่าเนี่ยร้านอาหาร มิลานโนรีสอร์ท ไม่รู้มันจะลำก่อนเนี่ย อาหารมาแล้ว อันนี้เขาเรียก beef snadder นะ มันเป็นเนื้อแล้วก็กับผักกับ chips แล้วก็สำหรับแอมนี่เป็น พาสต้ากับกุ้ง โอเค อาหารก็ กินได้ใช่ไหม
เลี่ยน
เลี่ยน อาหารอิตาเลียนนะ เลี่ยนขนาดเลย ที่มันมีกุ้งนั่นนะ สรุปแล้วก็ beef snadder ที่ลำสุด <laughs> beef snadder นี่ไปกินที่ไหนก็ได้ แล้วตอนนี้นะเราก็จะขับอีก 232 กิโลเมตร รถมันกะว่าใช้เวลา 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เดี๋ยวเข้าไปดูยังไงเนี่ย 3 ชั่วโมงกับ 14 นาที <laughs> ถนนที่ Norway นี่มันไม่ค่อยดีนะเนี่ยมันต้องขับช้าหน่อย แล้วก็ผมก็กะแล้วว่า ใช่คันนี้มันไม่กะให้เราหรอกว่าเราจะไปถึงแล้วก็มีเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ผมกะว่าเราต้องการประมาณ 60% นะ รถมันกะว่าขับได้ 347 ก็แปลว่าเราตรงไปโรงแรมได้เลย แต่ว่าเราคงจะต้องจอด เข้าห้องน้ำนะ เราชาร์จถึง 80% นะที่นี่เพราะว่าที่นี่มันชาร์จเร็วผมก็ต้องพยายามชาร์จที่มันชาร์จเร็วหน่อยนะ โอเคแต่ว่า เนี่ย สองทุ่มครึ่งนะ มันดูสว่างเหมือนกลางวันเลย <laughs> ทางเหนือนั่นนะ
Don't get me started about the way you look at me. Don't you see what you've done? Don't want a broken heart, and please never let me go. Can we be more than friends just for once? Yeah, you make me wanna try. Yeah, you turn my lows into my highs. Meet me after midnight at your house without your friends. Tell me we'll be alright. We got no doubts into the weekend. Don't wanna wait, don't wanna waste time. It's ticking by. Meet me after midnight. Let's kiss under the starlight. Meet me after midnight. Let's kiss under the starlight. Don't get me started. I just can't help it when I see your face, feel your trace under the stars. We'll leave this party. Yeah, sneak around the back and drive away to my place or somewhere far. Yeah, you make me wanna try. Yeah, you turn my lows into my highs. Meet me after midnight at your house without your friends. Tell me we'll be alright. We got no doubts into the weekend. Don't wanna wait, don't wanna waste time. It's ticking by. Meet me after midnight. Let's kiss under the Starlight. Meet me after midnight.
เรามาถึงทรุมเซอร์นะ ขับมาเกือบ 1,600 กิโลเมตรเลยนะ แล้วก็รถมันใช้ไฟฟ้าเยอะนะ 200 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าถนนมันไม่ได้เรียบ มันโค้งนิดหน่อย มันขึ้นลงดอยขึ้นภูเขาอะไร มันไม่ใช่เหมือนตอนผม test range test มันจะsmooth กว่านี้ ตรงถนนตรงกว่านี้ แต่ว่าก็โอเค แล้วก็ที่นี่นะ โอเค โรงแรมนะที่เราจะพักนะชื่อ Hotel Collection เอ้ยไม่ใช่ Clarion Collection Hotel Aurora แล้วก็เนี่ย ตอนนี้กี่โมงอ่ะ เช็คดูเช็คดู เกือบเที่ยงคืนนะว่ะ สว่างขนาดนี้เลยอ่ะโอ้ เนี่ยอันนี้ครั้งแรกนะที่ผมมาตอนหน้าร้อนเลยอ่ะ วันที่ 21นั่นมันจะเป็นวันที่สว่างที่สุด ปีนี้อ่ะแล้วตอนนี้วันนี้วันที่ 20เออก็แปลว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่เนี่ยหรือว่าวันเท่าไหร่ วันนี้วันที่ 20อ่ะแปลว่าพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เป็นวันที่มันสว่างสุดแล้ว <laughs> เออ โอเค แต่ว่าตอนนี้นะเราจะ เอาของเข้าไปเช็คอิน แล้วก็ผมอาจจะต้อง แวะไปล้างรถหรือว่าจะล้างพรุ่งนี้เช้าก็ได้ทุกคน โอเค เราขับมาที่ปั๊มน้ำมันนี่นะ แล้วก็ ผมเพิ่งจะล้างรถนะ มันฝั่งโน้นมันมีที่ล้างรถ ที่เราล้างเองเนี่ย แล้วก็ล้างให้แมงอะไรออกไปให้มันสะอาดนิดหน่อยนะแล้วก็ ตอนนี้ก็ เราก็ชาร์จที่ 50 กิโลวัตต์นะมันมีที่ชาร์จที่นี่พอดีว่าเราจะอยู่นี่แป๊บเดียวอยู่แล้วก็ชาร์จก็ได้เนี่ย แล้วก็เนี่ย เราขับไปตั้ง 1,600 กิโลเมตรเลยนะ แล้วก็คันนี้นะ มันก็สบายดีนะ ในทริปเนี่ยผมไม่ค่อยได้พูดเรื่องรถเลยนะ มันเก็บเสียงได้ดีนะ เก็บเสียงดีกว่า Model 3 นะ แล้วก็ช่วงล่างก็นุ่มดี เราปรับได้ว่าเราจะให้มัน sporty หรือว่าcomfortable แล้วก็ถนนที่นี่มันก็ ไม่ใช่จะดีทุกที่นะ แต่ว่า ใช้คันนี้อ่ะมันสบายดีเลยนะ แล้วก็ที่ก็กว้างดีด้วย ก็แต่ผมไม่ได้บอกกันนะ <laughs> แค่พูดซ้ำๆหน่อยว่ามันก็ใช้ได้ แต่ว่าปัญหานะคือ แถวนี้มันมีแต่ 50 กิโลวัตต์ มันต้องใช้เวลาหน่อย ก็ถ้า โดยเฉพาะถ้ามาหน้าร้อนนี่ไม่รู้นะ <laughs> มันจะแย่ไหม <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นช่วงอื่นนี่ก็โอเค และอันนี้นั่นขนาดคันนี้เราใช้ 21 นิ้วนะเนี่ย มันก็ยังโอเคหน่อยนะ แต่ตอนนี้นะ เรามาสายหน่อย แล้วก็โรงแรมเขามีที่จอดรถ แต่ว่ามันหมดไม่ว่าง <laughs> ก็ แปลว่าคืนนี้เราจอดหน้าโรงแรมไม่ได้ เราต้องไปจอดที่อื่น ผมก็จะไปดูโรงรถที่หนึ่งมันที่มันมีที่ชาร์จ ก็จะดูว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าจริงมันไม่ได้สำคัญมาก เพราะว่าเราจะอยู่นี่ตั้ง 4 คืนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็จะไปห้าง แล้วที่ห้างมันก็มี fast charger 50 กิโลวัตต์ แล้วก็มี AC ด้วยนะ ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็เราก็ยังมีไฟฟ้าปะเลอะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมเคยชินว่า <laughs> ตอนเราจอดใกล้ๆ fast charger เราก็เสียบชาร์จก็ได้ ก็เสียเงินนิดหน่อยแต่ว่าก็ช่างมัน เนี่ยเราก็มีเผื่อไว้ 30%นะ มันรับ 44 กิโลวัตต์โอ้โอเค ก็มีตั้ง 127 กิโลเมตร เผื่อว่าพรุ่งนี้เรา จะไปแอวก่อน แล้วก็ค่อยไปชาร์จทีหลังก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดู โรงรถที่หนึ่งเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเราไปต้องจอดที่ไหนเนี่ย ถ้ามันไม่ได้จอดหน้าโรงแรมได้อะ ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโรงรถนะมั้ง เออ แล้วตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนั่นเนี่ย หรือไม่ เราอยู่ในที่จอดรถแล้วก็ ผมกำลังหาว่าที่ชาร์จมันอยู่ไหนอะ ไม่มีป้ายอะไรนะ ชี้ว่ามันต้องไปไหนอะ ผมก็เสาะดู เฮ้ยเมื่อกี้เรามาจากทางนี้ โอเค อันนั้นทางออก โอเค แล้วก็เราก็ต้องไปทางนี้ เดี๋ยววนไปอีกรอบหนึ่ง เอามันอยู่ไหนเนี่ย มันจะเป็น hall 1 hall 2แล้วผมก็ได้ดูแล้วนะ ในนี่ นี่ก็มามี หรือว่า เออ ไปอีกไปอีก มันไม่จำเป็นต้องชาร์จก็ได้ แต่ว่าผมอยากรู้อยากเห็นว่ามันอยู่ที่ไหนนะ อยากจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน <laughs> เฮ้ยแต่นี่ก่อน เออเออไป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  โอเค เจอแล้วมันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวมีที่ชาร์จสองอันฝั่งนี้ แล้วก็สองอันฝั่งนี้นะ แล้วก็มันเขียนว่า เราจะได้ 7.2 กิโลวัตต์นะ แต่ว่า ชาร์จได้แค่ 3 ชั่วโมง <laughs> แล้วก็ 3 เหรียญต่อกิโลวัตต์ทีมากิโลวัตต์ hour แล้วก็เราก็ต้องใช้แอป ของ parking นะจ่าย แต่ว่า 3 ชั่วโมงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันจะตี 1แล้วเนี่ย แล้วก็ <laughs> ผมก็ต้องย้ายรถตี 4มันไม่ได้หรอกเราก็ใช่มันเราก็ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็ค่อยย้ายค่อยไปจอดที่อื่นจอดข้างนอกมันต้องมีที่จอดรถที่ไหนที่หนึ่งข้างนอกนั่นนะ โอเค อันนี้นะ ห้องนี่เป็น suite เขาเรียกอะไร suite นะ ฮะ เขาเรียกอะไรนะ suite ภาษา Thai อะ suite ห้อง suite ห้อง suite นั่นเนี่ย โอเคอัน top top เลยนะ 2,700 เหรียญมันเป็นประมาณ 10,000กว่าบาทนะ กว้างดี แต่ว่า เนี่ยโอเคมีที่นั่งที่กินโต๊ะกินข้าวนะ แต่ว่าในพื้นเนี่ยมันดูเก่าเนี่ยนะ เขาไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย มีแต่รอยพื้นอ่ะ <laughs> แล้วก็วิวก็ ไม่ได้สุดยอดนั่นเนี่ยมันเป็นแค่ชั้น2อ่ะ ถ้ามันอยู่สูงกว่านี้มันก็น่าจะดีกว่านะถ้ามันอยู่สักชั้น4หรือว่า5คิดว่ามี5ชั้นนะแล้วก็ได้แค่เนี้ยฮะว่าเอาสวีทมาใส่ชั้น2อี แต่มันก็กว้างดีนะถ้าเทียบกับ Hotel Alexandra ที่ลวนอันนั้นนี่ 3,800 อันนี้ 2,700 อ่ะถูกกว่าตั้งเยอะเลย แต่ วิวไม่ค่อยสวย แต่อย่างน้อยก็มีตู้เย็นนะ แล้วก็เข้ามาทางนี้ก็เป็นห้องน้ำ มีอ่าง2อันเลยนะนี่มีอ่างน้ำนี่ มี shower อันนี้ แล้วก็ เนี่ยมันมี detail เช่นอย่างเงี้ย ทำไมเขาไม่ ปิดไม่ให้มันเห็นนะไม่ มันก็ดูไม่ค่อยโอเคนะอันนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันอันนี้เขาก็ไม่รู้โอเคอันนี้อาจจะไม่เป็นไรนะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำให้มันสุดยอดผมเคยพักที่ Millennium Hilton ที่กรุงเทพอันนั้นอ่ะอันนั้นดีมากเลยทุกอย่างมันเป๊ะมันโอเคมัน นั่นอ่ะ ที่นี่นี่มันก็มั่วๆโอเคไม่เป็นไรเรามีรอยนี่ไม่เป็นไรหรอกมันต้องซ่อมแล้วจะมันเตอะแต่มันก็กว้างดีนะที่นี่ห้องเตียงนี่ก็กว้างดีแล้วก็แต่ว่าวิว ก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ก็ปิดดีกว่าปิดดีกว่า โอเคแต่ว่ายังไงมันก็สบายๆนะเราจะอยู่นี่4คืนเลยอะ จะได้ไม่ต้องอึดอัดมาก โอเค แล้วก็ตอนนี้นะ เราก็จะพักผ่อน แล้วเดี๋ยว ไม่รู้วันไหนนะเราจะไปเช็คดู มันจะมีจากุซซี่ชั้นบนสุด <laughs> นั่นอาจจะเลิศนะ แล้วก็ที่นี่ก็แถมทั้งอาหารเช้ากับดินเนอร์นะ แล้วก็แต่ว่ามันจะมีวันที่ ฝนตกด้วยตอนนั้นเราก็วันนั้นเราก็อาจจะไปช้อปปิ้งไปเชิญไม่ทำอะไรไม่เที่ยวแต่ว่าพรุ่งนี้มันอาจจะอากาศดีหน่อยนะก็ ไปแอวปะ แต่ว่าโอเคก็คงจะเป็นแค่นี้นะใน episode นี้นะขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็พบกันใหม่ สวัสดีครับ